จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะค่ะวันนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาสิพามาชมบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีค่ะ การบรรยากาศก็จังซี่ล่ะค่ะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แดดแดดค่ะพ่อแม่พี่น้อง แดดคักแดดแน่เดิค่ะ ใครอยู่อั่น มีลมให้ไหมค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ควายก็นอนแต่สำบายครับ ในบ้านสิพายางไปเบิ่งเด้อค่ะ ควายนอนอยู่ในคอกพ่อแม่พี่น้อง นอนเย็นสวยๆในคอกแต่ว่าควายนี่บ่มีเบียกกาดงาน นอนแต่มีความสุขหาย พวนดังไฟอูดแมงให้อย่างดีพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นนอนอยู่ในคอกเด้อค่ะนี่ อันเพิ่นนอนอยู่ข้างนอกเพิ่นเจ็บคิงเพิ่นบ่นอนบ่ดีแม่พ่อแม่พี่น้อง ฮอดเวลาสี่โมงห้าโมงเช้าแล้วเพิ่นกัน จะเข้าคอกนอนโลดค่ะเพิ่นนอน สำบายคิงดีค่ะอยู่ในคอก จัมโบ้น้อย นอนให้มันอิ่ม อ้ายเลิกเรียนสี่โมงค่อยออกคอก อันไคอยู่ค่ะช่วงนี้หญ้าเพิ่นหลาย หญ้าดำนา หญ้าช่วงหน้าดำนาไหมค่ะพ่อแม่พี่น้อง หลายอยู่ไคอยู่กินข้าวเดียวก็อิ่ม แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องอั่นผู้ใดอั่น อยากให้ควายไหมค่ะพ่อแม่พี่น้องอ้วนท้วมสมบูรณ์กันจั่งซี้ล่ะค่ะเขานอนเว็นจั่งซี้ล่ะ นอนนำกินนำค่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นจั่งค่อย อุดมสมบูรณ์ ก็บ่หลายดอกค่ะมีสามโตวพ่อแม่พี่น้อง ตัวแม่คันทองนอนอยู่นี่กัน เอาอั่น น้ำเชื้อของพ่ออุดรมาสอดไว้ค่ะนี่ ก็ได้เจ็ดเดือนแล้วล่ะค่ะนี่ ฟ้าแดดพ่อแม่พี่น้อง พ่อนะไก่ ไก่ก็อยู่ในคอกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เวลาว่างกันฟันหญ้าหวานให้กินพ่อแม่พี่น้องหญ้าหวานปลูกไว้ให้ควายค่ะ มีประโยชน์หลายคักหญ้าหวาน มาสับให้ควาย ให้ไก่นำแหน่ให้ควายนำแหน่ จักว่าหยำอีหยังนอนอยู่ก็หยำยัวๆอยู่เนาะ กะดำบ่ทันแล้วดอกค่ะพ่อแม่พี่น้องดำนาก็ได้ อันกามีสี่ตา ก็แล้วแล้วสองตาพ่อแม่พี่น้อง ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาของเราก็ได้ ดำบ่ได้อีหลีเดะค่ะมันแดด แดดบ่คือสมัยพ่อแม่เราเนาะค่ะ โอ้แดดคักแดดแน่อีหลี เห็นบ่ค่ะไร่นั่นก็ดำแล้วเมื่อวานนี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง ขาวเอิดเติดอยู่ ไร่นี่อั่นดำแต่ก่อนหมู่เด้อค่ะนี่ ไร่เล่นของเฮ็ดน้อยล่ะพ่อแม่พี่น้อง ว่านสูบน้ำดำถ่านซ้ำน้ำมาว่าซั่นพ่อแม่พี่น้อง เอาไปเอามาก็แล้วอีหลีไร่นี่ค่ะ เบิดกาว่ามันสามร้อยมัดพุ่นละค่ะนี่ พ่อแม่พี่น้องไร่นี่ เพิ่นเป็นข้าวเตี้ยเด้อค่ะข้าวกขเตี้ยพ่อแม่พี่น้อง เตี้ยเล่าแตกค่ะ อันเพิ่นสิบ่สูงค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันยามเป็นต้นจั่งซี้บ่สะออนดอกค่ะตกใจพ่อแม่พี่น้อง พู้นล่ะค่ะ เวลาอั่นเพิ่นเป็นหมากไหมค่ะเวลาถอกมาพ่อแม่พี่น้องสะออนอีหลีเด้อค่ะ มีแต่หมากกล้วยสวยอยู่พ่อแม่พี่น้อง อันเฮ็ดปีแรกไหมค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่บ้านตกใจ ฮึคือเป็นจั่งซี้ข้าวว่าซั่น อันต้นคือบ่สูงว่าซั่น บัดนี้ยามถอกมาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องสะออนหลายเที่ยวเลาะเบิ่งแต่ไร่นาพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้เวลารถมาเกี่ยวกัน โอ้ยอ่อนซ้อนแรงพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยงามคัก ก็เคิ่งแล้วล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง พวกเราดำนาก็ได้ กายเคิ่งแน่แล้ว แต่ว่าก็เหลือเหลือกล้าสองตาแต่ว่าไร่นาที่ดำก็กายเคิ่งแล้วค่ะ ที่ละค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่บ้าน ถ่ายบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งค่ะ ว่ายามเว็นเป็นจั่งใดค่ะพ่อแม่พี่น้องแดดคักอีหลีค่ะ แดดจะว่าบ่เหลียวเห็นหยังพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย แดดคักแดดแน่บัดนี้แหม เสียงเขียดน้อยฮ้องพ่อแม่พี่น้องแอ๊บแอ๊บแอ๊บอยู่ ท้องฟ้าก็สวยสวยค่ะพุ่น หันมาหาควายกันค่ะ หัวน่ะควายน้อย นอนพากันนอนให้มันอิ่ม ค่ะพวกเราครอบครัวอีสานนอนนากราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมพวกเราค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องในเด้อค่ะ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีสาระฝากกดไลค์กดแชร์นะแม่เด้อค่ะ เพื่อเป็นการให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆจ้า คลิปนี้แม่บ้านก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเพียงแค่นี้ก็เนาะค่ะ คลิปหน้าแม่บ้าน สิพา มาถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ พวกเราก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำจ้า มื้อนี้แม่บ้านก็สิได้กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย